นางมาดูพี่สิ
อืมดูพี่ดูป้าทำงานอยู่ลูก
ดูพี่
ขึ้นเถอะ
แล้ว ดูแค่นี้ได้เหรอ นั่งดูการ์ตูนยอมแห้งดีกว่า มานั่งดูการ์ตูนยอมแห้งดีกว่า อันนี้ขยะเว้ย ขยะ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  ใช่ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนี้ดูดิ
วางล้มนะลูกเด้อ
ไหนน้อง เก็บไม่ออกเหรอ โอ้เก็บไม่ออก ดีน่ารัก
มีชายฉกรรจ์สามคน กำลังโห่ร้องดีใจ กับข้าวของ
อ่า เอาไปเพื่อนนะ
กระท่อมแห่งนี้คือที่พักของพวกไอ้จร ที่มาอยู่กันที่นี่ เพื่อวิ่งสายเก่ง เพื่อจะเข้าไปปล้นในหมู่บ้าน ที่คนงานสังขยาอยู่ พวกมัน คือคนที่ฆ่า
เอ้าเจ้าของเล่นเกมติ
อือหือ
ที่ชาวบ้านเห็นอยู่เมื่อเช้า
มั่วลงกินเน็ต
อืม เป็นอะไรอีกอะ เป็นไรเป็นไรเป็นไร อะไรปะ อะไรปะ โอ้ยเป็นไรหรอไม่เจ็บหรอกไหนตรงไหนตรงไหนออกลูก ตรงไหนปากตรงไหนปาก โอ้ไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บหรอก ใส่ ไม่มีดอก ไม่เจ็บไม่เจ็บ ผมปักก็ซื้อดอกลูก โอ้ ใส่ไอ้ที่โอ้ไอ้ที่ไหนบ้างไง เงียบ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 
เดี๋ยวเจ็บหนูไม่อยากดูอี
เอ
ก
อเก็บก็เจ็บเดี๋ยวไปอาบน้ำลูกยายมาแล้วนั่นน่ะ
ไม่อยากอาบน้ำหนูเจ็บ
โอ้ อาบน้ำก็อาบลูก
ว่าเธอเจ็บ
จ๋าเจ็บเหรอโอเคโอเคเสร็จแล้ว
เสียงร้องโหยหวน ดังไปทั่วหมู่
โอ้ยตายแล้ว พูดพูดแล้วโอ้ย
เจ้าบาทจ้ะ
ห้าสิบจ้ะโอ้ย
ขอตังค์หน่อย
ไม่ร้องไม่ร้องเงียบเงียบ
หนูอยากกินนมอ่ะ
ไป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 เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปกินนม
หนูไม่อยากกินนมนะ
เออแม่กินก็ไม่กิน
ไม่เจ็บไม่
โอ้ยเจ็บมากเหรอลูก
ได้ยินเสียงนั้น
โอ้ยดูสิผมพี่เขาน่ะขนาดเอาไปครึ่งหนึ่งยังเหลือตั้งครึ่งหนึ่งนู่นน่ะ โอ้ดูสิผมพี่เขาเนี่ยลูก เยอะแยะไปหมดเลย เอาพังไหมแหละโทรศัพท์เขาน่ะ
พี่มิว เล่นเกมน้ำ เล่นเกมไปทายน้ำมือได้หรอ ได้หรอ
อืมใช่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 
ไม่จะเกม
ค่ำคืนที่แสนน่ากลัว ช่างเป็นเวลาที่เดิน
เจ็บอะไรวะ
เย้
ใส่